สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชม Boon News นะครับในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าว Boon News ครับและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ผ่านทางระบบซูมออนไลน์ได้ครับโดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์นะครับ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 ครับโดยจะออกอากาศนะครับรับชมสดๆในช่วงเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยอยู่กับผู้ประกาศข่าว 1 ชั่วโมงเต็มนะครับรีรันครับทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ ออกอากาศผ่านทางสถานี TBN ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาครับตามเวลาประเทศไทยครับผม และก่อนที่เราจะมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศในวันนี้เรานำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่าถ้าเราบวชเป็นสามเณรแล้วตั้งใจฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญหรือฝึกตนบำเพ็ญตบะเป็นสามเณรแท้โยมพ่อโยมแม่จะได้บุญเยอะๆด้วย ทบทวนโอวาทนะครับหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ข่าวแรกครับเป็นกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับที่ร่วมกิจกรรมงานบุญอยู่ที่บ้านได้ร่วมสั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์โดยพร้อมเพรียงกันนั่นเองครับ
จาราเวรามณี
ณ บ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์โดยมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านระบบซูมและผ่านทางสถานี TBN ในส่วนของพิธีกรรมคณะท่านเจ้าภาพที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมในศูนย์กลางพิธีและคณะเจ้าภาพที่ประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังต่อไปนี้ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายรัตนปุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายข้าวสารพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์ครับได้นำโอวาทในอดีตของหลวงพ่อธรรมชโยเป็นการทบทวนโอวาทนะครับที่ได้ให้ไว้โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ความอดทนมาจากภาษาบาลีที่ว่าขันติ หมายถึงการรักษาปกติภาวะของตนไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งด้วยสิ่งอันใดที่ไม่พึงปรารถนา ก็คงยังมั่นคงหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน โดยเฉพาะการเดินทางไกลไปสู่อายตนะนิพพาน ต้องอาศัยขันติธรรม เป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง ต้องอดทนต่อถ้อยคำของผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ซึ่งอาจจะมียศตำแหน่งสูงกว่าเรา เสมอกับเรา หรือต่ำกว่าเรา อุปสรรคในเส้นทางการสร้างบารมีนั้นมีมากมาย เหมือนการล่องเรือนะครับในมหาสมุทรที่เวิ้งว้าง เมื่อยังไม่ถึงฝั่ง ย่อมต้องประสบกับมรสุมรอบด้าน ที่พร้อมจะพัดผ่านเข้ามาสู่นานาวาชีวิต จึงจำเป็นต้องอาศัยความอดทนและกำลังใจที่สูงส่ง ถึงจะสามารถฝ่าฟันข้ามอุปสรรคไปสู่ฝั่งได้ในที่สุด แม้บางครั้งดินฟ้าอากาศจะไม่เป็นใจ บางครั้งหนาว ร้อนเกินไป มีโรคภัยต่างๆ แต่ให้เรารับรู้ไว้ว่า โลกใบนี้มีศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางนะครับในการสั่งสมบุญสร้างบารมีได้ดีที่สุด ดังนั้นไม่ควรเอาความหนาว ความร้อนมาเป็นข้ออ้างในการสั่งสมบุญสร้างบารมีของเรา สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานแบบออนไลน์นั้น จะจัดขึ้นในทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านระบบซูมออนไลน์ โดยคุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ได้ที่ zoom072.com และในวันนี้ครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพ ผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ที่ได้มาร่วมกันประกอบปุญญกริยา ความปลื้มปิติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมถวายภัตตาหารนะครับ ก็มีความรู้สึกว่ามีความปลื้มนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่ว่าได้มาสั่งสมบุญในโอกาสนี้นะครับ ก็ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็คือหลาย ๆ ท่านก็อาจจะกังวลกับสถานการณ์โรคภัยที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือโควิด -19 นะครับ จนอาจจะลืมปลื้ม แล้วก็ลืมสั่งสมบุญไปนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ นะครับ ก็คือเราควรจะสั่งสมบุญ แล้วก็นึกถึงบุญให้ได้มากที่สุดนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย หลาย ๆ ท่านก็ไม่สามารถเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายได้นะครับ แล้วก็ทางวัดเนี่ยได้จัดให้มีการร่วมกิจกรรมทาง ซูมนะครับ ตลอดทั้งวันเลย แล้วก็รวมถึงพิธีถวายภัตตาหารด้วย ก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมทางซูมคือสามารถร่วมกิจกรรมได้ในทุกๆวันนะครับก็คืออยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามก็สามารถร่วมบุญด้วยการแล้วก็ให้ใจเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญนะครับด้วยการเข้าซูมครับผม
วันนี้ก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้กลับมาวัดใหญ่อีกครั้ง และได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจค่ะ คือตั้งใจว่าจะได้มากล่าวคำถวายภัตตาหาร ก็ในนามของลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ก็ขออยากเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกเลยค่ะ มาร่วมกันเข้าซูมออนรวย แล้วก็ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ สถานการณ์โควิดทั่วโลกก็อยากเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านให้เข้าซูมออนรวยกับซูม ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ทำวัดเช้าหรือถวายภัตตาหารหรือบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้บุญติดตามหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย แล้วก็ตะล่อมใจของเราให้อยู่ในบุญได้ทุกวันกราบเรียนเชิญผู้มีบุญ ทั่วโลกนะคะ มาเข้าซูมออนรวยกันได้ เพราะบุญเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราจะติดตามตัวเราไปตลอดทุกอนุวินาทีกราบเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ
จะอยู่ที่แห่งใดบนโลกใบนี้นะครับซูมจะเชื่อมโลกเชื่อมใจเชื่อมบุญของทุกท่านเข้าไว้ด้วยกันนั่นเองครับไปต่อที่ข่าวสารงานบุญต่อไปครับธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยได้มีพิธีทอดผ้าป่าพัฒนาครัวสังฆทานครัวล้านนานะครับซึ่งเป็นครัวสังฆทานล้านนาอยู่ในธุดงคสถานล้านนานั่นเองครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญประจำเดือนกุมภาพันธ์โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ผ่านระบบซูมออนไลน์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ได้ผ่านมาตรการคัดกรองป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งเว้นระยะห่าง โดยสาธุชนทุกท่านครับได้ประกอบพิธีกรรมด้วยการร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่าพัฒนาครัวสังฆทานล้านนา ประธานทอดผ้าป่าครับคือนายแพทย์ภานุเมธและคุณกล้าตะวันศรีสว่าง จากนั้นนะครับพวกเราทางสาธุชนครับได้มีการกล่าวคำถวายผ้าป่านะครับตามคณะท่านประธานบุญพิธี ส่วนคณะสงฆ์ครับได้พิจารณาผ้าป่า ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สุรินทร์จิระนิรมัยนะครับและนายแพทย์วัชระสมหวังประเสริฐได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายสังฆทาน กัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราณีอาริมิตรนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นเป็นพิธีอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเศรษฐีถาวรล้านนาที่ทำบุญตลอดต่อเนื่อง 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี และ 25 ปี โดยได้รับโล่และของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ โดยทางธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่ท่านเจ้าภาพเศรษฐีถาวรทุกๆปีครับเพื่ออนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพที่ได้ทำบุญทุกบุญสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาทุกอย่างผ่านการสั่งสมบุญเศรษฐีถาวรล้านนา และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตาให้โอวาทผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับก็สร้างความปลื้มปีติใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญแม้ว่าจะเกิดสภาวะการหรือสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคของยอดนักสร้างบารมีทุกท่านครับ ข่าวต่อไปครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกับอุบาสิกาแก้วรุ่นหนึ่งครับที่ได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมอุบาสิกาแก้วณศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ โดยได้รวมใจกันครับในการทอดผ้าป่าเพื่อสร้างรัตนบัลลังก์แก้วสำหรับประดิษฐานพระประธานครับ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมอุบาสิกาแก้วที่จัดขึ้นนะครับ นอกจากผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ทำกิจกรรมต่างๆในช่วงระหว่างโครงการแล้วในวันสุดท้ายของโครงการอุบาสิกาแก้วยังได้รวมใจกันทอดผ้าป่าเพื่อสร้างรัตนบัลลังก์แก้วสำหรับประดิษฐานพระประธานและสำหรับเป็นที่รองรับคณะสงฆ์นะครับ โดยผู้แทนอุบาสิกาแก้วได้อัญเชิญพานพระไตรจีวรตามด้วยอุบาสิกาแก้วอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง จากนั้นผู้แทนอุบาสิกาแก้วได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าครับ นอกจากนี้อุบาสิกาแก้วและคณะผู้มีจิตศรัทธายังได้ถวายปัจจัยบริวารผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์และนำปัจจัยบริวารผ้าป่าในครั้งนี้ไปใช้เพื่อในการสถาปนาและสร้างรัตนบัลลังก์แก้วสำหรับประดิษฐานพระประธานต่อไป ในช่วงสุดท้ายครับทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำความดีร่วมกันก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับยอดอุบาสิกาแก้วทุกท่านที่เป็นผู้ที่ได้นั่งใกล้พระรัตนตรัยในการปฏิบัติธรรมนะครับรักษาอุโบสถศีลหรือว่าศีล8ด้วยและที่สำคัญยังได้ประกอบบุญญกริยาคือทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทานอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับอุบาสิกาแก้วจากจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับ เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะ มีสัมภาษณ์นะครับรายงานผู้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมอุบาสิกาแก้วรุ่นที่1ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ความรู้สึกแรกที่เข้ามานะคะก็การนั่งสมาธิวันแรกๆเป็นไปด้วยแบบความกังวล จิตใจนี่ทราบเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรไม่ค่อยได้ค่ะคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่พอผ่านไปช่วงวัน2วันที่3เนี่ยค่ะก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าจิตใจค่อนข้างสงบลงมีความละเอียดในใจของเราอะค่ะปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่มีที่พึ่งทางใจเลยก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนลองมาหันหาวิธีการที่จะสงบสุขทางใจโดยการนั่งสมาธิ เป็นเรื่องที่ดีๆมากๆค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้โฟกัสกับอะไรบางทีการขาดสมาธิการขาดสติอาจจะมีในความที่รู้สึกของตัวเองลึกๆนี่คือจากที่ว้าวุ่นใจ ไม่สามารถโฟกัสอะไรได้คิดอย่างนู้นอย่างนี้วันที่3มันนิ่งได้ค่ะค่อนข้างนั่งได้นานแล้วก็นิ่งไปเลยค่ะ โครงการนี้รู้สึกว่าดีนะคะทั้งเรื่องแบบว่า คนที่จะเข้ามาถึงแม้ว่าคุณมีปัจจัยไม่มีเขาก็มีการแบบว่าสามารถบวชได้โดยแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ดีต่อชีวิตของคุณเองค่ะต้องแบบว่ามาลองสัมผัสดูเพราะว่าอย่างที่ทราบนะคะทุกวันนี้เราก็ดิ้นรนกันทุกอย่างใช่ไหมคะเพื่อจะเอาชีวิตรอดบ้างเพื่อจะให้มีชีวิตทางสังคมมันก็ต้องแบบว่าแข่งขันกันหลายๆด้านเพราะฉะนั้นถ้าเราขาดสติหรือขาดสมาธิเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่ที่จะตามมาหลายอย่างอยากเชิญชวนเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ประสบการณ์การนั่งสมาธินี่คือไม่มีเลยแต่ว่าพอมาสัมผัสแล้วอ๋อมันจำเป็นในชีวิตประจำวันจริงๆไม่ใช่เรื่องที่คนแก่ต้องมาทำหรือว่าต้องเป็นผู้สูงวัยเท่านั้นไม่สำคัญนะคะเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กทำได้นะคะปัจจุบันนี้คิดว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องล้าสมัยหรือล้าหลังนะคะเป็นอะไรที่สามารถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้คนเราได้ โดยแท้เลยค่ะอันนี้แบบรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้มันสามารถดึงจิตใจได้พระอาจารย์ก็จะสอนเสมอว่ามีการปล่อยวางจิตใจทำยังไงนะคะการที่บางทีเรากำทุกข์ไว้เนี่ยเราไม่รู้ตัวค่ะเรากำติดตัวอยู่นั่นเราวิ่งไปไหนก็ไปด้วยซึ่งบางทีมันเป็นเรื่องที่คลิกง่ายนิดเดียวที่เราจะทำอะค่ะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะแล้วก็โครงการนี้ไม่ใช่แค่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับรสพระธรรมนะคะยังมีความสัมผัสได้ถึงมิตรภาพ พี่ๆที่เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าพระอาจารย์เองเนี่ยก็ใช้ศัพท์หรือว่าคำพูดที่มันสามารถบอกว่าสอนแล้วกินใจเราแล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายในปัจจุบันนะคะคิดว่ากลับไปอันดับแรกคือการแบบโฟกัสอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายเลยค่ะ
สิ่งที่ได้จากโครงการก็คือ สมาธิเรานิ่งขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ใจที่เคยวุ่นวายนะคะแต่พอเราเข้ามาในโครงการนี้ค่ะทำให้ได้ธรรมะกับพระอาจารย์นะคะแล้วก็จากการที่พระอาจารย์นะคะสอนให้เรารู้จักวางใจนะคะทำให้ ใจอะค่ะนิ่งขึ้นในการปฏิบัติธรรมในการทำสมาธินะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้ก่อนและหลังก็คือก่อนที่เรามานั่งนะคะใจเราจะไม่ค่อยนิ่งแต่พอเราได้เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ค่ะตลอดระยะเวลา3วันนี้ค่ะพระอาจารย์จะสอนให้เราอะค่ะรวมใจ โดยการนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมนะคะ กลั่นกายวาจาใจ ทำให้ใจเราอะค่ะใสสะอาดแล้วก็นิ่งขึ้นนะคะ การจะทำอะไรทำให้เรามีความคิด ไตร่ตรองมากขึ้นค่ะการนั่งสมาธิใจสว่าง แล้วใจเรานิ่ง เกิดความสุขภายในอะค่ะ รู้สึกปลอดภัย มีความสุขโครงการนี้ดีตรงที่ให้เราอะค่ะได้รู้จักวางใจรู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็การรักษาศีลแปดค่ะช่วงเวลาแค่3วันมันทำให้เรารู้สึก ใจเราเบิกบานพร้อมที่จะ กลับออกไปทำงาน แบบ มีความสุขอะค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนบ้างนะครับเป็นกิจกรรมข่าวสารงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายเซียโตรประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายคิลานเภสัชออนไลน์ครับ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทรัตนสูตรและบทสรรเสริญคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์พิธีถวายคิลานเภสัชโดยมีประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนาพันธ์ครอบครัวของกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมร กัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ครับ กัลยาณมิตรวิไล โพสเทนและรวมไปถึงยังมีกัลยาณมิตรณัฐาอุดมสุขและครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรณัฐสุพางเทพกุญชรและครอบครัวกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนได้น้อมนำคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ จากนั้นพระก่อเกียรติมหาวังโสได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาผ่านระบบออนไลน์ในเรื่องแม่บทธรรมะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั่นก็คือหลักโอวาทปาติโมกข์นั่นเองนะครับซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในวันนั้นเป็นอย่างยิ่งครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาครับได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายสังฆทานนะครับมีการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบออนไลน์ครับ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคาและครอบครัว ซึ่งอุทิศส่วนกุศลนะครับให้แก่กัลยาณมิตรเจมส์อัมคา ส่วนเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายกองบุญญาณพานะครับได้แก่กัลยาณมิตรชุติปภาริตเต็ม พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายครับทุกท่านได้สวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนำสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาและนำอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ในโอกาสนี้ครับท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีสร้างความปลื้มปีติเบิกบานใจให้แก่ทุกท่านที่ร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับ ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ครับณ วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาครับได้จัดกิจกรรมงานบุญโดยเริ่มพิธีกรรมในช่วงเวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตนสูตร จากนั้นนะครับเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธพร้อมทั้งได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพพุทธิวิเทศอดีตเจ้าวาดวัดพุทธาวาสอดีตประธานสมัชชาสงฆ์ในสหรัฐอเมริกา พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลและถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระมหาอัสกรอคัญยชโยครับได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่สาธุชนได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีสืบต่อไปครับ จากที่สหรัฐอเมริกานะครับเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่ในโซนแถบทวีปเอเชียครับในแดนอาทิตย์อุทัยที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครับณ วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับมีพิธีกรรมงานบุญในช่วงภาคสายเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรแครีนิชิกาวะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันกรวดน้ำรับรอนพระและร่วมใจกันนะครับในการประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นก็ได้ร่วมกันรับฟังธรรมะนะครับในเรื่องปัญญาสามระดับเพื่อกำจัดทุกข์ จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยปลาและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ และในโอกาสนี้ครับทุกท่านก็ได้มีโอกาสไปร่วมกันปล่อยปลานะครับให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณแม่น้ำโยโดะนะครับด้วยความปลื้มปิติใจในบุญที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ จากที่ทวีปเอเชียครับคุณผู้ชมเราไปต่อกันที่โซนยุโรปกันบ้างเริ่มต้นที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับได้จัดกิจกรรมพิธีจุดบุปผาประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาครับณ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผาประทีปเนื่องในวันมาฆบูชาที่ผ่านมา โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดและร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์สวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนจะได้จุดบุปผาประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ในช่วงท้ายทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นหลักการในการดำเนินชีวิต โดยทุกท่านมีความปลื้มปิติใจนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการสั่งสมบุญสร้างบารมีของยอดนักสร้างบารมียอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไปต่อกันที่ยอดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับยอดของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสถิติ 10 อันดับแรกทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงทั้งประเทศมาเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจะมีพื้นที่ใดที่ได้ท็อป 10 บ้างในช่วงนี้ครับ ท็อป 10 มุ่งสู่ 4,000 ล้านจบนะครับ 4,200 ล้านจบในวันพระขึ้น 15 ค่ำที่จะเกิดขึ้นนี้ อันดับ 1 ครับ นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 6 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 9 อันดับ 5 นครหลวง 17 ครับ อันดับ 6 นครหลวง 16 อันดับ 7 นะครับ นครหลวง 12 ครับ อันดับ 8 นครหลวง 11 อันดับ 9 นครหลวง 10 และอันดับที่ 10 แก้วภูทร 9 ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งประเทศนะครับ อันดับที่ 1 นำมาแรงแซงทางโค้งเลยครับ นั่นก็คือจังหวัดสระบุรีนะครับ บ้านวัดโรงเรียนเชื่อมเข้าด้วยกัน อันดับที่ 2 ครับ นครราชสีมา อันดับที่ 3 ศรีสะเกษอันดับที่ 4 ปทุมธานีครับ อันดับที่ 5 มหาสารคาม อันดับที่ 6 อ่างทอง อันดับที่ 7 นะครับ สกลนครครับ อันดับที่ 8 อำนาจเจริญ อันดับที่ 9 ชลบุรี และอันดับที่ 10 สิงห์บุรีนั่นเองครับ นี่ก็เป็นยอดสถิติ 10 อันดับแรกนะครับ ต่อไปเราไปติดตามรับชมข่าวประชาสัมพันธ์ที่จะนำมาซึ่งการประกอบปุญญกริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาของพวกเราทุกคนครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ ก็เรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกมาพร้อมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรโดยยอดสวดเป้าหมายที่ 4,200 ล้านจบ เราจะมีการฉลองชัยนะครับในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ครั้งนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดนะครับที่เว็บไซต์ forbrightworld.com หรือแอปพลิเคชันธรรมจักร FBW นั่นเองครับ ต่อไปครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับพร้อมใจกันในการประกอบบุญญกริยา ประกอบพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ณ บ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงสภาธรรมกายสากลครับ ถ่ายทอดสดพิธีกรรมงานบุญผ่านทางสถานี GBN และห้อง zoom072.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ทุกท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-491-3316 ครับ 097-169-6455 ครับ ต่อไปขอเชิญทุกท่านนะครับมาสั่งสมบุญจากปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญครับร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีออนไลน์ครั้งที่ 118 เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในวันพุธที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 3 เริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.โดยถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีณบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะครับ สามารถร่วมกิจกรรมได้ที่ห้อง zoom072.com/dmz หรือ zoom072.com และติดตามรับชมได้ผ่านทางสถานี GBN เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับในช่วงปิดเทอมเติมธรรมวันนี้อยากเรียนเชิญน้องๆคนเก่งและดีนะครับเยาวชนชายอายุ 10-18 ปีเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 26 มีนาคมนี้ครับ สมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดของท่านนะครับหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 โดยทางโครงการนะครับได้จัด ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดทีเดียวครับ อีกหนึ่งโครงการนะครับที่ตอนนี้ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านเป็นโครงการบรรพชาและอุปสมบทนะครับ ของวันคุ้มครองโลกประจำปีพุทธศักราช 2565 นี้โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึง 9 พฤษภาคมบรรพชาวันที่ 9 เมษายนครับอุปสมบทวันที่ 10 เมษายนรับสมัครและสัมภาษณ์ทางออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 27 มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 754 8925 086 755 0822 โดยโครงการนี้จะมีทั้งหมด 2 โครงการด้วยกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏบนหน้าจอแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมาและสแกน QR Code ได้เลยครับ สำหรับในวันนี้ Boon News หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับในช่องทางของระบบซูมออนไลน์โดยเข้าไปที่ลิงก์นะครับ zoom072.com/od/5 ครับ Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 นะครับติดตามรับชมได้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย รีรันนะครับทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ออกอากาศผ่านทางสถานี TBN ครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า มัตตัญญุตาสทาสาธุ ความรู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ